ห้าสี่ สาม สอง สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องช่อง The Harem เนี่ยทำ YouTube มา สอง ปีแล้ว เดี๋ยวขึ้นให้ดูดีกว่า
อ่าอ่า
ปึ้งเนี่ยที่คนเห็นอยู่ก็คือเป็นคลิปแรกนะของช่อง Harem นะ ปีแรกเลยต้องบอกว่าไม่มีใครเป็นอะไรเลย อยู่ดีเอาโทรศัพท์ก่อนไปถ่ายคลิป
ตลาดปัด
เออไปตลาดปัฐวิกรณ์ก่อนเลย
การตลาดปัด
ไปแบบไม่มีอะไรเลยแล้วก็ไปลงช่องอะไรนะชื่อช่อง Smurf Girl
สเมิร์ฟเกิร์ฟ
ไอ้แล้วคนดูเป็นพัน
อย่าไปค้นหาไอ้สัตว์มันไม่มีสเมิร์ฟเกิร์ฟอ่ะ
เออแล้วตอนนั้นก็เอาถือโทรศัพท์ถ่ายไปตลาดปัดแต่ตอนนั้นน่าสนุกเว้ยชอบ feel ที่แบบเรานึกอะไรออกเราก็หยิบกล้องมาถ่ายเออ
อ่าอ่ามาได้ความเลียว
เออมันได้ความ real แล้วไม่ไม่ต้อง fake ต้องบอกเลยคนดูสมัยนี้ไม่ได้โง่
อืม
คนดูสมัยนี้คือดูคลิปเขารู้แล้วอันนี้ fake อันนี้เตรียมอันนี้ real เออ
ใช่
ย้อนกลับมาเข้าเรื่องนี้ก่อนพอปีแรกปุ๊บหลังจากนั้นก็อยู่ดีอยากทำ YouTube หาซื้อกล้องซื้อกล้อง
อ่า
ดี เอส แอล อาร์ ตัวแบบ ดี ห้าพันสาม มาโง่ๆตัวอ่ะ
และคนที่เจ็บตัวที่สุดก็จะเป็นมันตลอดนะ
เออ
เราเริ่มจากของทุกอย่างจะเป็นมือสองหมดเลย
อ่าใช่มือกล้องมือสองไม้แต่ก่อนไม้ซื้อตัวสามร้อยมาติดเสียงแตกๆไอ้เหี้ย
<laughs> เสียงซ่าซ่า
เอาเอา ต้องต้องบอกเลยใครที่ติดตาม The Harem ตั้งแต่รุ่นแรกๆนะขอบคุณมากเลย จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงจนถึงถึงคลิปล่าสุดเดี๋ยวนี้ตอนนั้น
ใช่ครับตั้งแต่คอนเทนต์ดีกว่าตั้งแต่คอนเทนต์ตั้งแต่การตัดต่อตั้งแต่เอฟเฟกต์ตั้งแต่
เออคอนเทนต์เลย เออ
sound ทุกอย่าง
ทุกอย่าง ปีแรกเนี่ยก็ถือว่ายังทำกันไม่จริงจังเท่าไหร่ยังแบบคลิปเดือนหนึ่งมีอยู่สองสามคลิปอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่ามันเป็นกลุ่มด้วยตอนนั้นอ่ะ
เป็นกลุ่มตอนนั้นทำกันเป็นกลุ่ม
แล้วคือเวลาจะถ่ายก็
นัดกันมา
กว่าจะรวมตัวก่อนจะอะไรและอีกอย่างมันก็มีแต่เพื่อนมีแต่น้องอะไรเงี้ยครับเหมือนเราก็ถ่ายกันเองแหละมันเลยกลายเป็นว่าไม่มีรายได้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆอะไรเงี้ย
อืม เออ เออใช่ใช่ต้องบอกเลยว่าหนึ่งปีอ่ะการที่ทำอะไรแม่งไม่มีรายได้แม่งบ่งบอกเลยว่าคุณจะเอาทางนี้หรือเปล่าคุณจะชอบมันหรือเปล่า
เออ คุณจะล้มหรือคุณจะเลิกหรือคุณจะเหลวหรือคุณจะอะไร
เออหนึ่งหนึ่งปีเนี่ยบางคนก็คิดว่านานมากแต่ถ้าหลายคนที่ช่องใหญ่ๆที่เขาโตหนึ่งปีนี่อะไรที่เป็น basic เขามากเลย แล้วก็มาเข้าปีที่สองปีที่สองเนี่ยก็เริ่มย้ายมาทำงานกับร้านพี่ขวัญแล้วร้านสักแล้วไอ้เป้นี่แหละชวนมาอยู่ร้านพี่ขวัญเออก็คุยกับพี่ขวัญอะไรเรียบร้อยแล้วก็พากันย้ายเข้ามาก็
อ่า
ตอนนั้นทำคลิปแรปมั่งและแรปแกล้งแกล้งพวกเราอ่ะกูก็แรปแกล้งมึงแกล้งพี่ขวัญสักพักหนึ่งเฮ้ยกูคิดว่าเฮ้ยกูพอแรปได้ว่ะเราไปป่วนคนมึงดิแล้วไปแบบว่า
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
กล้องตัวหนึ่งกล้องโซนี่ตัวเล็กแล้วก็ไมค์กากๆตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็มึงมึงก็ถ่ายถือว่าเป็นคลิปที่แบบจุดไฟเลยนะทำให้แบบ
อ่า ใช่ใช่ อ่าทำทำให้เราแบบก้าวข้ามความที่แบบเราไม่เคยออกจากโลกของเราอ่ะ
ความกลัว อ่า
เราเข้ามาเนี่ยเราเริ่มสร้างโลกโลกใบที่สอง
อ่า
ก็อาจจะมาจากพี่ชายของเราเขาพาสร้างอีกโลกหนึ่ง
อ่าใช่เพราะว่าตอนที่เราอยู่เรามีโรคเบาหวานแล้วพอมีพี่ขวัญปุ๊บโรคความดันเข้ามาแล้ว
ใช่
ขอบคุณพี่ขวัญนะโรคความดัน พอได้ถ่ายคลิปลั่นนะจนไปดังเปี้ยงๆอ่ะไอคลิปเด็กช่างแบบเนี่ยอะไรวะ
ที่ไปแกล้งทะเลาะกัน
เออแกล้งทะเลาะกันเหมือนจะมีเรื่องกันเออไอคลิปนั้นน่ะคือเปลี่ยนชีวิตเลยเหมือนกันนะเปลี่ยนมานิดนึงนะเปลี่ยนแบบเออให้เรารู้ว่า
ให้เราหลงละเริงช่วงนึง
เออหลงเริงช่วงนึงแต่เราก็ดันแบบว่าเลิกทำตรงที่แบบออกไปลั่นเลยเรากลับมาทำแบบอีลูปเดิมเว้ยก็คือการที่เราแบบมาถ่ายกันหลังบ้านหรือว่าทำคลิปเป็นกลุ่มเนี้ยก็เลยยังงงกับตากาอยู่แต่ถ้าเกิดคิดว่าถ้าทำคลิปลั่นเหมือนเมื่อก่อนมันก็ยังมีคนดูนะแต่โควิดนะนะเราก็ไม่อยากไปยุ่งเขาเขาก็ไม่อยากให้เราไปยุ่งด้วยอะไรเงี้ย
เหมือนเดิม
ช่อง The Harem อะคอนเทนต์อะที่เคยเห็นอะเมื่อปีที่แล้วนะมันก็จะเป็นคอนเทนต์แบบ feel แบบว่าเป็นกลุ่มเพื่อนมาเล่นกันแบบว่ารายการเกมโชว์รายการวาไรตี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออมุกตลกหกฮาอะไรเงี้ยก็คือด้วยความที่เราก็ยังจับต้นชนปลายกันไม่ถูกเขาเรียกว่ายังหา character ของช่องกำลังหากลุ่มคนดูอยู่ตอนนั้นอะต้องบอกเลยว่าวิวแต่ละคลิปแบบไม่ถึงร้อยดีกว่าเออ
แล้วคือเราก็เหมือนเราเริ่มกันจากศูนย์ด้วยแหละ
เออเริ่มจากศูนย์
จากที่ไม่มีใครจบสายทางนี้นะครับ
และทีเนี้ยมีคืนนึงเว้ยกลับไปดูวิดีโอของตัวเองเว้ยแล้วไปเห็นว่าแบบร้อยสิบวิดีโอเว้ยจนแบบว่าเฮ้ยแล้วมันไม่เห็นความแตกต่างเว้ยคือแบบมันยังเหมือนแบบเราเราเดินอยู่ที่เดิมเว้ย
อืม
เออก็เลยคิดว่าโลกโซเชียลมันเปลี่ยนเว้ยเออแล้วก็คิดว่าคอนเทนต์มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเว้ย อยากจะบอกคนดูว่าเออช่อง The Harem อ่ะเออมันอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบมีรายการเกมหรือว่าคอนเทนต์ที่แบบว่าที่เคยดูเมื่อปีที่แล้วหรือว่าเร็วๆนี้นะเราก็เลยคิดว่าเราก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็ต้องต้องหาหาความเป็นช่องจริงๆหาความเป็นเรา
เปลี่ยน คอนเทนต์อาจจะไม่เป็นเหมือนเดิมแหละแต่อาจจะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามความต้องการหรือว่าตามฐานคนดู
อืม อืม
ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องบอกกับคนดูก่อนว่าเนี่ยใครที่ตามอยู่คลิปหลังๆเนี่ยสองสามคลิปเนี่ยก็จะได้เห็น feel อย่างนี้แล้วเนี่ยแหละแล้วก็คือคอนเทนต์ของเราต่อไปมันก็จะเป็นประมาณนี้
มันก็จะได้ความเลียวด้วย
แบบว่า ใช่ได้ความเร็วแบบคนนี้นึกอะไรออกก็หยิบกล้องมาถ่ายคนนี้อยากถ่ายอะไรก็หยิบกล้องมาถ่ายไปก็คือจะไม่ต้องแบบว่าจะต้องไปรอครบสี่คนครบห้าคนแล้วเหมือนสมมุติไอ้เป้คิดอะไรออกอ่ะมันอยากถ่ายนี้มันก็มาบอกแล้วก็ไปถ่ายกันจะเป็นอย่างนี้มากกว่าแล้วก็มันจะได้ความแบบว่าไม่ต้องห่างกับคนดูนานแล้วก็
อ่า
ปรับเปลี่ยนคอนเทนต์เพื่อมันจะต้องมีอันไหนที่มันโดนบ้างไม่โดนบ้างก็แล้วแต่เว้ยก็อยากให้คนดูทุกคนเข้าใจด้วยนะอ่าตอนนี้แนวทางของช่องมันจะเป็นประมาณนี้ไปก่อนนะ ไอคลิปเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะต้องบอกว่าตอนนั้นเราก็ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามเว้ยอายุอ่ะแล้วตอนนี้เราก็จะเข้ายี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วฮะความคิดมันมันเปลี่ยนเว้ยสองปีที่แล้วเออผมก็อาจจะอายุเท่านี้ผมก็คิดแบบนี้ผมก็ทำแบบนี้ใช่ป่ะคือตอนแรกที่ออกมาชี้แจงประชาสัมพันธ์ก็คืออายุเราก็โตขึ้นเว้ยแล้วก็ช่องมันก็ผ่านเว้ยแล้วเราก็ดูบทเรียนที่เราผ่านมาประสบการณ์นู่นนี่นั่นมันก็บางอย่างบางคอนเทนต์เราอาจจะกลับไปทำแบบเดิมไม่ได้เว้ยเพราะว่าเราเราก็โตขึ้นอะนะอย่างว่าคนดูก็โตขึ้น ต้องบอกเลยด้วยความที่เราไม่ได้ทำกันเป็นประจำแล้วก็แต่ละคนก็มีมีหน้าที่เรามองว่ามันแบบมันเป็นความชอบดีกว่าเรายังไม่ได้มองว่าเป็นอาชีพไงก็เลยแต่ละคนก็เลยไม่ได้แบบว่ามามาทุกวันหรือว่ามาสนใจในเรื่องถ่ายคลิปเท่าไหร่
ใช่ มีหน้าที่ อ่า มา อ่าอ่าเพราะว่าบางคนเขาก็ต้องมีมีรายรับมีรายจ่ายอ่ะก็ต้องเข้าใจ
ก็เลย ใช่ เออ เอาง่าย ปัจจัยค่าใช้จ่ายมันมัน
อ่ามี อ่ามีค่าใช้จ่ายทุกคน
ชีวิตมันจะเดินไปได้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะ ก็ต้องบอกเลยว่าที่ออกมาประชาสัมพันธ์ไว้เนี่ยไม่ได้ว่าจะเลิกทำนะผมว่าจะจะทำต่อไปเรื่อยๆแหละจนกว่าแบบว่ามันจะต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงอ่ะ อยากจะบอกกับคนที่ทำ YouTube ด้วยกันนะครับถ้ายังจับหลักไม่ถูกยอดคนดูน้อยเนี่ยเอออย่าอย่าไปท้อเลยเพราะว่าอย่างพวกเราก็ยังสองปีเลยอะ
สองปีใช่
ปีแรกนี้ยังไม่ถึงพันซับเลยต้องแบบอย่าไปท้อเว้ยทำแม่งไปเถอะแบบอะไรที่แบบทำแล้วไม่ไม่เดือดร้อนคนอื่นอ่ะแบบเอารถคนอื่นไปพ่นสีอย่างเงี้ยอย่าไปทำอันนั้นคือเดือดร้อนคนอื่น <laughs> เอออะไรที่มันไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนสังคมแล้วเป็นสิ่งที่ตัวเราชอบอ่ะทำไปเลยมึงต้องเผื่อเว้ยแบบมึงต้องทำงานด้วยทำสิ่งที่มึงชอบด้วยเว้ยต้องต้อง balance ชีวิตตัวเองแบ่งเวลาตัวเองเอาแต่อย่างพวกผมแรกๆอ่ะแม่งทำแต่ทางเนี้ยเลยแม่งดูแบบก็ไม่มีรายได้กันก็ไม่มีอะไรจะพูดแต่อยากจะพูดว่ายังไงก็ไม่เลิกทำแน่นอน
จะครบรอบสองปีแหละแล้วก็แค่มาชี้แจงมาประชาสัมพันธ์
ใช่
แนวทางในอนาคตของเราว่าเราจะไปแนวทางแบบไหน
ท้ายที่สุดนี้ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์ก็พอแล้วกดไลค์ใน
เออ
YouTube อะสิ่งง่ายๆสำหรับเขาแค่เขาจิ้มแต่มันคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราครับผมหลังจากนี้ก็ให้ทุกคนสู้ๆและใช้ชีวิตอย่างมีสติ
อ่า
เป็นกำลังใจให้
กินร้อนช้อนกลางครับ
ล้างมือพี่อะไร อ๋อโควิดไง
<laughs> โควิดไง
โควิดก็เออดูแลสุขภาพโอเคหลังจากนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
อ่า เออ สวัสดีครับ
ลุงข้างบ้านมองอะไรวะ
เอาแหละ
ล้างไหน ไม่เนี่ย
สำหรับ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย ถ้าคลิปหน้า อี พี ต่อไปอ่ะอยากให้ทำอะไรอ่ะคอมเมนต์มาหน่อย ใจไหม